สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแผ่นดินเกษตรสิพามาเฮ็ดกับดักแมงวันทองค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ก็สิมีขวด มีมีด มีใบกะเพราเด้อค่ะพี่น้อง วิธีการก็ได้ขวดพลาสติกมา ก็มาตัดแบบนี้ค่ะ พอตัดแล้วก็เจาะข้างขวด เอาไว้เป็นที่ห้อยเชือกค่ะพี่น้อง
แม่หัวมัน
เอาเชือกร้อยใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาฝาที่เราตัดออก กลับด้านให้กรวยมันอยู่ทางในแบบนี้ค่ะ ตามภาพเลยค่ะพี่น้อง พอเสร็จแล้วเด้อค่ะ ก็เอาใบกะเพราขยี้ขยี้ให้มีกลิ่นหอมออกมาค่ะ หรือบางคนจะซอยเอาก็ได้เด้อค่ะ เสร็จแล้วก็ไปไว้ในขวดค่ะพี่น้อง แล้วปิดไว้คือเก่า รอให้แมงวันทองเข้าไปในหั้นค่ะ แมงวันทองเขาจะมักกินใบกะเพรา นี่ค่ะ ผู้สาธิตกำลังเฮ็ดอีกขวดหนึ่งค่ะ เฮ็ดไว้ในสวนก็หลายขวดแล้วค่ะ ขนาดเฮ็ดอยู่ไกลๆ สวนพี้เด้อค่ะพี่น้อง แมงวันทองได้กินใบกะเพราก็เริ่มมาตอมแล้วค่ะ ขนาดบ่ได้ไปห้อยวะ
เห็นบ่ เห็นบ่
นี่เห็นบ่ค่ะ เข้าไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เอาไปไว้ในสวนแฮ่งเต็มคราวเดียวค่ะ เพิ่นได้กินใบกะเพราเริ่มมาแล้วค่ะ จับอยู่ในกระติกสีเขียวๆ นั่นค่ะ นี่ค่ะ พวกเอาเข้ามาไว้ในสวนแมงวันทองหลายๆ ฝนตกใส่ค่ะ จั่งว่ามีน้ำ พอดีแมงวันทองก็บินบ่ขึ้น ไผปลูกสิ่งปลูกของแมงวันทองหลายก็ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ได้ผลอีหลี 100% ค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ